ก่อนที่จะไปดูคลิปกันเนี่ย ยังมีผู้ชมอีก 90% ที่ยังไม่ได้กดติดตามผมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ถ้ากดแล้วไปดูคลิปกันเลย
โอเคนะครับนะขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็ขอสู่เกม Minecraft อีกแล้วครับผม เจฮูฮูนะครับนะก็เข้ามาอีกแล้วสำหรับเกม Minecraft อีกเช่นเคย และในวันนี้เรามากันในโลกของ Demon Slayer กันอีกแล้ว ก็โอ้โหโดยที่ห่างหายจากโลกนี้ไปสักพักหนึ่งเลยนะครับนะครั้งนี้ก็กลับมากันแล้วนะ ซึ่งในวันนี้นะครับผมบอกเลยนะว่าการกลับมาทำ challenge ของเราในวันนี้เนี่ยไม่ธรรมดาแน่นอน เพราะเรามีของมาช่วยด้วยนั่นเองครับผม จริงๆนะ แต่หลายคนก็คงจะเห็นชื่อคลิปแล้วก็ปกก็แหละ ก็คงจะรู้แล้วแหละนะครับผม ใช่ครับ มันคือปืนครับผม ก็มันเกิดจากความอยากรู้ของผมเองนะครับพวกดาบพิฆาตอสูรเนี่ยมันก็ดำเนินเรื่องอยู่ในญี่ปุ่นยุคอดีตถูกป่ะแบบสมัยโบราณเลยอะซึ่งครั้งนี้เนี่ยผมก็จะมาลองดูเว้ยว่าถ้าเกิดว่าแบบเราไม่ล่าอสูรด้วยดาบ แต่เรามาล่าอสูรด้วยปืนอะจะเป็นยังไง อ่ะโอเคพร้อมกันยัง ถ้าพร้อมแล้วแล้วก็ไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยเอาละครับผม และนี่ก็คือปืนในครั้งนี้นั่นเองปึ๊บนี่ ปืนที่ผมจะใช้นะครับ ก็จะมีปืนพกนะครับผมไรเฟิลเครื่องปืนยิงระเบิดนะครับผมบาซูก้าแล้วก็ assault rifle นั่นเองครับผม บอกเลยไม่ธรรมดานะฮะเอางี้เอาของแต่งมาก่อนเอากระสุนมาให้หมดนะฮะที่เหลืออันนี้คือกระสุนนะครับผมคือถามว่าทำไมกระสุนต้องเยอะขนาดนี้ใช่ไหมก็โอ้โหอสูรแต่ละตัวนี่เลือดก็ไม่ได้น้อยเลยนะเยอะกันมากๆเลยนะครับอ่ะโอเคเอางี้หลักการทำงานง่ายๆนะครับผมไม่มีอะไรมากก็คือปืนคลิกขวาค้างเพื่อเล็งแล้วก็คลิกซ้ายยิงปังนี่แย่โอ้โหแรงเหมือนกันนะแกะนั่นเดียวที่ตายเลยนะครับผมอันนี้เป็นปืนพกนะครับถ้าเกิดว่าเป็นไรเฟิลเนี่ยดูไรเฟิลหน่อยไรเฟิลก็อุ๊ยหมูป่าตัวนั้น ปาก ก็จะแรงขึ้นนะครับเห็นไหม damage มันจะแรงขึ้นนิดนึงนะ ส่วน grenade launcher เวลายิงเนี่ยก็จะยิงเป็นระเบิดนี่ยิงแบบนี้นะฮะบาซูก้าก็ ชื่อมันก็บอกอยู่บาซูก้าเนี่ยปัง <laughs> กระจุกกระจายนะครับแล้วก็สุดท้าย assault rifle นะพระเอกของเรานะก็จะเป็นการนี่ยิงรัวอย่างนี้เลยนะฮะก็จะต้องอาศัย skill ความแม่นนะครับพร้อมกับการคุมแรงดีดของปืนรวมถึงประสบการณ์การเล่น FPS ทั้งหมดในชีวิตของผมนะครับ <laughs> มาคุมปืนพวกนี้นะฮะก็โอเคแต่ว่าในเกมเนี่ยเขาก็แบบใจดีหน่อยนะเขามีนี่เขามีแบบว่ามีอุปกรณ์มาให้ช่วยด้วยนะครับผมนะนี่มี scope นะฮะเอางี้ไอ้พวก scope แบบผมใส่ไปให้ assault แล้วกันเพราะว่าส่วนใหญ่หลักแล้วเนี่ยก็คงจะใช้ assault แหละนะครับ
Okay.
อ่ะโอเคมาผมว่าตอนนี้เนี่ยทุกอย่างควรจะพร้อมแล้วนะครับอันนี้เป็นระเบิดนะฮะก็คือกระสุนของไอ้ grenade launcher นั่นแหละโอเคตอนนี้ฟ้าก็ใกล้จะมืดแล้วนะครับมาเอางี้ดูดิอสูรกับลูกตะกั่วเนี่ยใครจะแข็งแกร่งกว่ากัน เดี๋ยวมาดูโอเคครับตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับผมเห็นไหมตอนนี้ฟ้ามืดแล้วนะครับเอาล่ะอุ้ยนี่ไงเจออุซุยอุซุยโอ้โหไม่ได้เจอกันนานเป็นไงบ้างโอเคจริงๆเนี่ยเสาหลักเราก็ยิงได้นะแต่ว่าผมขออสูรก่อนแล้วกันนะเพราะว่าจะได้แบบเอาชุดมาด้วยนะฮะจะได้มีชุดป้องกันนิดหนึ่งนะครับโอเคอุ้ยข้างหน้ามีผมเห็นเหมือนแบบ <laughs> มีลาวาอะไรไม่ไหม้ข้างหน้าหรือเปล่าเดี๋ยวผมอาจจะตาฝาดไปเองนะฮะโอเคดูสิมีอสูรเกิดบ้างยังเนี่ยอุ้ยนี่ไงเจอแล้วตัวแรกของเรานะเอางี้เปิดด้วยปืนพกแล้วกันเปิดด้วยปืนพกโอเคยิงปากอุ้ย damage 5นะ damage นะเดี๋ยวอยากเข้ามายิงด้วยยิงด้วยเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหกระสุนหมดรีโหลดมาอยากเข้ามายิงกันนะยิง โอ้โหโคตรเฟี้ยวนี่ครับผมเรียบร้อยฮะได้ชุดนะครับผมนะพร้อมกับดาบนะซึ่งเราได้ปลาอะไรเนี่ยปลามาดีแล้ว <laughs> ไม่น่าถามเอาจริงนะฮะโอเคเรียบร้อยเฮ้ยมันไม่ได้เบาเลยนี่หว่าเนี่ยผมนั่นเดียวก็แรงอยู่นะ damage นัดละ9นะครับเจ๋งโอเคไหนดูซิเมื่อกี้อสูรธรรมดาใช่ไหมผมแบบโลภไงอุ้ยนั่นไงมีอสูรพิเศษนะฮะอสูรลิฟใช่ไหมลิฟไหนลองยิงดิ damage 5เหรอถ้าผมเอาปืนกลยิงอ่ะเอ้ยเดี๋ยวเอ้ย เดี๋ยวผม reload กันนะไปไหนแล้ววะอ๋อ ซื่อๆอีหยังวะหายเฉยไม่เป็นไรนะโอเคถือว่าวอร์มมือไหนดูผมขอลองยิงไหนนี่ อยากเข้ามาว่าอุ้ยถ้าเกิดเป็นปืนกลก็นัดละ6นะฮะนี่เดินยิงด้วยเอ้าไม่เหมือนเกมแถวนี้นะฮะที่เดินยิงไม่ได้คืออุ้ยนั่นไงเจอศูนย์แล้วอสูรมานี่นี่มาล่าอสูรกันล่าอสูรโดนรัวๆตายซะตายซะสวยพี่สวยโอเคไปยาไปครับผมตอนนี้นี่ครับผม <laughs> โอ้โหโคตรน่ากลัวอันนี้คืออะไรเนี่ยหน่วยรบพิเศษนะฮะหน่วยรบพิเศษของ หน่วยพิฆาตอสูรไหนดูซิมีตัวอะไรโหดๆไหมผมพร้อมชนหมดทุกตัวตอนนี้มาโอเคอุ้ยนั่นไงเจอแล้วเจออีกแล้วมาอีกแล้วนี่ยิง โอเคครับเราต้องใช้กระสุนคุ้มค่านะฮะโอเคมีตัวแบบว่าโหดๆไหมยังไม่เจอแบบพวกอะไรอ่ะยังไม่เจอแบบอสูรข้างลงข้างแรมเลยนะฮะเนี่ยมีแต่อสูรกับกิ๊กก๋อยเนี่ยอสูรกิ๊กก๋อยไหนดูซิอุ้ยวันนี้อุ้ยมียาพาหนะด้วยอ่ะผมขอขีดไหมไปนี่มาแล้วโอ้โหโคตรน่ากลัว <laughs> ขี่หมูแล้วยิงนี่ถือปืนมาควงปืนแล้วยิงนะฮะโอเคอุ้ยนี่เรียกคุณอุบิชิกิโอเควันนี้เฮ้ยอย่าเข้ามาอย่าเข้ามานี่โอ้โหไม่ต้องใส่ scope no scope ไปโอ้โหตึงๆนะฮะลากขวดตึกลากขวดคมๆไปไหนแล้วคฤหาสน์นี้มีอะไรให้เราไหมเนี่ยฮัลโหลมีอสูรอยู่ไหมอสูรอยู่ไหมไม่มีนะฮะมีแต่นักล่าอสูรนะฮะนักล่าอสูรแล้วก็คุณอุชิกิโอ้สวัสดีสวัสดีท้ายปาก อุ้ยไม่นะ ไม่โอ้เอาเฮ้ยโจมตีเราเฉยเลยอ๋อกลายเป็นว่า ได้ในเมื่อถ้าอย่างนั้นแล้วก็ฉันคงมีทางเลือกเลยมั้งเอานี่ไปกินปังไม่ตายด้วยไม่ตายไม่ตายใช่ไหมเป็นพวกยิง หุยโอ้โหเข้าทีละหนึ่งนะเฮ้ยโอ้ทำไมชุดหน่วยมันกันแรงอย่างเงี้ยเดี๋ยวเฮ้ยใจเย็นอุ้ยอสูรเอาอสูรกันไหมพี่เอาอสูรกันไหมเดี๋ยวกันนะฮะเอาอสูรไปก่อนเอาอสูรไปก่อนผมขอเคลียร์นี้ก่อนนี่หน่อยไอ้แกบังอาจนี่โอ้โหแม่งแล้วมันไม่ยิงกันเองด้วยนะฮะไม่ฟันกันเองด้วยอ่ะจะร่วมมือกันใช่ไหมเก่งใช่ไหมร่วมมือเนี่ยเอาไป ผมยิงเข้าทีละ3เหมือนกันนั่นเนี้ยฮะได้เอาระเบิดไปกินอีกมาดิพี่มาดิ ปากโอ้ไม่ตายเลยอะปืนพกไปแล้วกันนะปืนพกไป ปืนพกไปโอเคแตกหนึ่งดิพี่มองอะไรอะเนื้อรอผม reload แป๊บนึงนะพี่นะคือแบบว่า damage <laughs> น้อยนี่ damage อันนี้ก็ทีละ2นะฮะอันนี้ทีละ1โอ้โหเปลืองกระสุนมากตายด้วยปาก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 โอเค เอางี้เดี๋ยวเราไปที่เขาไอ้นี่กันไหมไปเขาสกิลิกันดีกว่านะตรงนี้ไม่มันเลย โอเคผมมาถึงแล้วนะฮะเขาสกิลินะฮะไหนดูซิโอ้โหนี่ไง ต้องบึ้มๆอย่างนี้ซิ ไหนดูซิมีตัวอะไรบ้างนะโอ้เดี๋ยวโอ้ทำไมมันเยอะจังใจเย็นดิพี่ผมเพิ่งเดินมาใจเย็นใจเย็นใครสู้อะไรกันไม่รู้นะฮะไหนดูซิโอ้คิดถึงจังเลยมีใครมาให้ล่าของคมไหมเนี่ยอยากจะลองล่าของคมดูนะรู้มีซาบิโตะซาบิโตะซาบิโตะเอ้ยซาบิโตะพอดีเราต้องทำ quest โอ้ไม่ได้นี่หว่าซาบิโตะต้องใช้ดาบฟันนะฮะลืมไปโอเคอุ้ยซาบิโตะมาช่วยแล้วนี่ไม่ต้องกลัวไปไม่ต้องกลัวไปเอาโอ้ยเดี๋ยวมากูโอ้ยมากูได้มากูไม่อยากทำอย่างนี้ไม่อยากทำอย่างนี้เลยเดี๋ยวโอ้โหอ่านแล้วไงแย่แล้วไปสร้างศัตรูไว้ทั่วเลยเดี๋ยว reload อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาเข้ามาโอ้ยโอ้ยไม่ได้ละต้องใช้ของแข็งของแข็งผมไม่อยากใช้อย่างนี้เลยผมไม่อยากใช้อย่างนี้เลยแต่ว่า เยี่ยมอาคาสะโอเคกลับอีกรอบอุ้ยตัวนี้มีปืนด้วยนะฮะอันนี้น่าจะเป็นปืนของไฮโลใช่ไหมไม่สนใจนะฮะเอ้ยแกอสูรกก้อยมานี่มานี่แกอสูรชั้นต่ำตายไปซะเดี๋ยวอุ้ยงูก็มาว่ะอู้เดี๋ยวก่อนพี่เดี๋ยวก่อนมานี่โดนไปโอ้โหมันตายยากอะท่านผู้ชมตายยากมากเอาไรเฟิลไปกินNo scope no scope ไม่ได้อีกกระสุนหมด เกือบตายโอ้โหโอเคอุ้ยตัวนั้นมีโดมานะแล้วไงโดมาอยากลองลากผมคนโดมาดูอะลองด้วยระเบิดตูมเฮ้ยแรงนะแต่ว่า ไม่โดมาอย่าวิ่งไปเลยโดมา น้องช่วยหน่อยโอเคเดี๋ยวผม reload ก่อนหน่อยโดมา มองหน้าหาเรื่องกับโดมาเฮ้ยเดี๋ยว โอ้ยเดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวไปโดนลุมเซเตอร์เอามันเซเตอร์มันโอเคมาครับนะมาเปิดมาก็เอาไม่รู้แล้วสู้กับโดมาแล้วฮะโอเคโอ้ย ไม่ใช่เอาไปไงไปชนะเนี่ย โอเคเอาใหม่คนนั้นรอบนี้เดี๋ยวผม reload ให้ครบเลยดีกว่ามาผม reload มันอุ้ยนั่นไงไฮโลโอ้ยมาดวลปืนกันดีกว่าไฮโลโอเคจอนี้ไฮโลก็มาสู้กับคานาโออยู่นะฮะโอ้โหไปลงสู้ข้างล่างนี่ผมส่งกำลังเสริมช่วยนี่โอ้โหเป็นสาย sup นะเป็นสาย sup ผมสาย sup ผมซับอยู่ ซับโดนปะวะซับโดนปะไม่รู้โอเคเอ้ยไฮโลอย่าทำอะไรคานาโอนะไม่ยิง มันยิงเข้าปะวะมาช่วยนี่นะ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 โดนเข้าอยู่ทำเล่นไปโรมาช่วยแล้วคาโด เราพี่มันด้วยแล้วมาโดนไปดินี่โดนไป โอเค โอ้โหไม่บอกนี่นึกว่าจะตังแรดอยู่นะโอเคตอนนี้นิดเดียวเดี๋ยวจะตายแล้ว มาแล้วไหนอยู่ไหนมาโอโครยาไม่นะไม่นิดเดียวตายตายถือวะมันไม่ตายสินี่โดนไปซะ ตายตายตายเถอะ ไม่ตายสิโอ้ย นัดเดียวเอง ตายทีโครเฮ้ยทำไมมองอย่างเงี้ยไม่ ทำไมกันเราพูดเดียวกันนะโครเดี๋ยวโอ้โห เฮ้ยโหดนะเนี่ยเอาจริงปะ คือแบบยิงกันไม่ทันเลยนะคือแบบว่าโอ้โหยิงกันไม่ทันจริงแต่ว่าถ้าเป็นตัวธรรมดาอย่างเงี้ยผมว่ามันสบายๆเนี่ยยิงเงี้ยแบบสบายๆเลย scope ก็ไม่ต้องใส่นะเห็นไหมแม็กหนึ่งก็ยิงได้นะแม็กหนึ่งก็ตายแล้วจริงๆ แต่ว่าพอเป็นพวกเสาหลักหรือพวกเนี้ยโอ้โหมันลำบากมากเลยนะก็จะตายแต่ละตัวนะฮะโอเคบาซูก้านี่ก็ต้องมาคอย reload ทีละนัดอีกมาไหนดูดิตรงเนี้ยมาเก็บหมดขอเก็บหมดเลย เอ้ยโอเคอุ้ยอันนี้มีพลังมีพลังมีพลังเหรอมีพลังเหรอพลังกับตะกั่วอะไรดีกว่ากันเฮ้ยนี่พลังกับตะกั่วอะไรดีกว่าเจอนี่หน่อยเจอนี่หน่อยนี่โอ้โห สะใจอ่ะดูมันดีนะมาจังไหนดูสิขอตัวโหดสักตัวได้ป่ะเอางี้ดีกว่าน้องไข่กะคูดีกว่าไข่กะคูผมจะรอดป่ะวะไม่รู้อะลองดูด้วยกันนะมาดิ ปากโอ้ยโอ้โหเอาตอนนี้เปิดไข่กะคูละโอ้โหไปพุ่งมาพุ่งมาเอาแน่ผมเอาบาซูก้ายัดยาเอาบาซูก้ายัดเอาดิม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 าดิเอาดีเอาดีเดี๋ยวซากจิซากจิจิโอ้โหซากจิโอ้ย เดี๋ยวนะคุณโดนโลคุโรได้ไงเนี่ยเอามาอีกรอบนึงนะฮะขอแก้มือขอแก้มือไข่คุ้มมาคุ้มมาแล้วยิงนี่โดนไปซะโอ้ย damage ทีละหนึ่งนะฮะ โอ้ยแต่ว่าใครกับคุเข้าใกล้ผมไม่ได้ใครคุเข้าใกล้ผมไม่ได้เลยนะฮะถ้าเกิดว่าเจอกันไปอุ้ยมีเกียวเมเกียวเมข้างหน้ามานี่มานี่คุอย่าเข้ามาใครคุอย่าเข้ามาเข้ามาเฮ้ยโอ้โหโอ้โหพุ่งมาแม่งพุ่งมาอย่างเลือดเย็นมากได้ไข่คุไม่เอาอย่าทำอย่างนี้ไข่คุอย่าทำอย่างนี้กับนายเลยนี่โดนไปไม่อยากทำอย่างนี้กับนายไม่ ไม่ค่อยอยากเท่าไหร่ไม่อยากเท่าไหร่ไม่อยากเท่าไหร่แต่มันต้องทำนะต้องทำโอเคอุ้ยข้างหน้ามีผมยังไม่อยากขอความช่วยเหลือตอนนี้นะเดี๋ยวก่อนเอาช่วยเอาตัวเองก่อน โอ้โหลากโอเคตอนนี้ต้องช่วยแล้วแหละครับผมช่วยได้แล้วพี่นะโอเคเกมนี้ต้องช่วยแล้วเอ้าแล้วตอนนี้อยู่ไหนกันน่ะเฮ้ยเดี๋ยวผมไปขอเป็นสายซับแล้วกันโอเคมาผมขอ scope ตึงๆได้ป่ะผมขอ scope ตึงๆ scope ตึงๆตึงๆเอาแล้วทำไมมันหันมันเปลี่ยนเป้าอ่ะเกมเมเอาต่อก่อนเกมเมเอาต่อ อย่าพึ่งผมซับเป็นเดียวผมซับเป็นเดียวซับเป็นเดียวมา ผมซับเป็นเดียว โอ้ยมันเอาผมมาพี่ใจเย็นดิใจเย็นดิใจเย็นดิไอ้หนุ่มใจเย็นดิไอ้หนุ่มโอ้ยโอ้ยหมดแม็กแล้ว ไม่รู้แล้วครับนะผมไม่ตายไม่เลิกอุ้ยแล้วได้คลิปมาจากไหนอย่าพึ่งอย่าพึ่งเมื่อกี้ก็จะตายอยู่แล้วนะพี่นะเมื่อกี้ตรงนู้นนู้นนู้นโอเค เอางี้เดี๋ยวนะมันมี minigun อยู่นี่ว่าเอางี้ผมขอเปลี่ยนตัวไปนึงเปลี่ยนไปนึงมันมี minigun อยู่นี่มาไหนเรา minigun ดิผมว่าผมจะไม่ใช้นะแต่ไม่ไหวจริงว่ะต้องใช้เอ้าตายซะแล้วนี่เอ้ยอย่าเพิ่งมายุ่งเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยทำไมเลยก็คูดเลยคูเอาผมไหมเลยคูได้มา โดนไปโดนไปนี่ minigun minigun นี่โดนไปโอ้ย คือแปลว่ามันต้องมีแบบว่ามันต้องป้องกันได้ด้วยนะฮะ คือผมว่านะมันต้องแบบว่าต้องได้ทั้งสองฝั่งนะครับต้องทั้งแบบว่าต้องแบบเลือดต้องเยอะนะคือถ้าเกิดเลือดเยอะผมเป็นเสาหลักเนี่ยผมบอกเลยว่าการใช้ปืนเนี่ยคือชิลมากใช่ไหมใช่ไหมได้ใช่ไหมได้คิใช่ไหมได้พี่ เดี๋ยวนะขอดูได้คินะได้คิเฮ้ยไอ้นี่อะไรเนี่ยไอ้นี่อะไรเนี่ย ไอ้นี่อะไรไอ้นี่อะไรไดคิมาดิผมจะเล็งไดคิก่อนนะฮะผมจะรู้ว่าไดคิเนี่ยตก ตูมโอเคไม่เอาละไม่เอาผมละไม่เอาผมละมาเอาละยิงอย่าเข้ามาพี่เกียมาพี่กี้ โอ้โหพุ่งเร็วมากพุ่งเร็วมากพุ่งเร็วมากอย่าเข้ามาไดคิไม่เอาไม่เอาไม่เอาโอ้โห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 นิดเดียวครึ่งนึงนะโอ้ยโอ้ยคือถ้าไดคิมันพุ่งอะถ้ามันไม่พุ่งนะถ้ามันพุ่งนะอุ้ยคุณชิโบพี่ผมไม่เอาผมละสู้ในน้ำในน้ำในน้ำน้ำคือคำตอบหรือเปล่าคำตอบว่าไม่รู้นี่มันไม่น่าใช่คำตอบไม่น่าใช่คำตอบแต่ว่านี่โดนไปโดนไปเจ็บสิเจ็บสิเจ็บสิโอ้ยผมว่าต้องได้เว้ยผมได้ผมว่าไดคิผมได้คิได้แค่ใจเย็นแค่ตั้งใจเย็นตั้งใจเย็นตอนนี้เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนสีผมแล้วเห็นไหมสีผมแล้ว เอาดิเอาดิมาดิมาดิมาดิพุ่งติดพุ่งติดนะฮะพุ่งติดอุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวฝนตกด้วยเอ้ามาฝนตกก็ไม่หวั่นฝนตกก็ไม่หวั่น มาฝนตกไม่มาตอนนี้นิดเดียวครับนะตอนนี้เฮ้ยแล้วกระสุนตัวอื่นมาทำไมอย่าพึ่งไดคิอย่าพึ่งกระสุนหมดไดคิไดคินิดเดียวไดคิไดคิกระสุนหมด เดี๋ยวดูก้ามาดูก้า ปุ้มปุ้มไปปุ้มไปมาเดี๋ยวผมรีเลือดก่อนรีเลือดก่อนโอเคมาแล้วมาแล้วโอเคมาอีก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 โอเคตอนนี้นิดเดียวครับผมนะเฮ้ยแกมุมอย่าพึ่งแมงมุมอย่าพึ่งแมงมุมอย่าพึ่ง แมงมุมอย่าพึ่งโอเคตอนนี้เหลืออยู่นิดเดียวนะเลือดตาย ตาย ไม่ตายสักทีวะผมขอ reload กระสุนก่อนเดี๋ยวกระสุนก่อนฮึบโอเคโอ้ยโอ้ยดีนานมากดีนานมากโอเคตอนนี้เรียบร้อยเหลือ21นะฮะเปลี่ยน8อะไรก็โอเคเรียบร้อยเปลี่ยนสองร่างแล้วโอเคเอาจริงๆป่ะ ผมว่ามันก็คงได้แค่นี้แหละ พอเจอตัวพี่ตัวพี่มาจริงก็ไม่ไหวแล้วเนี่ยโดนละ เรียบร้อยโอเคครับผมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับ challenge วันนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบกันนะครับนี่ยิงแม่งเลยยิงแม่งเลยยิงแม่งเลยก็ เอาจริงนะมันน่าสนุกเหมือนกันนะเนี่ยแต่ว่าแบบที่บอกนะครับผมนะว่ามันต้องมีเขาเรียกว่าไงเลือดมันต้องเยอะคือถ้าเลือดมันไม่เยอะเนี่ยคือแบบมันยิงไม่ทันเฮ้ยแล้วนี่อะไรเนี่ยเฮ้ยเดินตามทำไมนะเดินตามทำไมเดินตามทำไมนี่โดนไปซะโดน คือถ้าเลือดไม่เยอะเนี่ยผมจะโดนฟันตายก่อนนะครับประเด็นอะเนี่ยไปไม่ <laughs> หมุนไป ชอบมากเลย minigun เนี่ยโกงโกงนะฮะนี่โอเคเอาใหม่เฮ้ยไม่ยอมเหรอไม่ยอมเหรอไม่ยอมเหรอรอหนึ่งรอรีก่อนนี่โดนไปจะตัวเทียตัวมาโดนโดนโดน creeper มึงแบบยิง creeper หนึ่ง คือไอ้พวกนี้มันใส่เกราะหน่วยพิฆาตอสูรไงมันก็เลยยิงยากนะฮะก็โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้หวังว่าทุกคนเนี่ยจะชื่นชอบกันนะครับก็อุ๊ยเดี๋ยวนี้จากไหนเนี่ยไอ้ <laughs> นี่มาจากไหนก่อนนะก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบกันนะครับก็ถ้าเกิดว่าใครชอบใจเนี่ยก็อย่าลืมเฮ้ยผมปาระเบิดกันไหม ปึ๊ก ฆ่าตัวตาย แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการต่อไปด้วยนะครับไว้เจอกันหน้าสวัสดีขอลาไปก่อนสวัสดีครับผมบายจ้าบ๊ายบายโคตรเท่